นะคะ อันนี้ก็เป็นมาม่านะคะ มาม่าผัดเนาะ นี่เราก็กินแก้มกับผักสดๆนะคะ นะคะ เราก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่เห็ดใส่ผักนะคะ ก็ นี่นะคะ ร้อนๆเลย ทำเสร็จใหม่ๆก็ต้องกินร้อนๆนะคะ นี่นะคะ มาชิมนะคะ บอกไว้เลยว่า อร่อยมากๆนะคะ เราก็ทำ2ซองเลยนะ แบบเต็มถาดเลยนะคะ อันนี้กินคนเดียวหมดนะคะ เชื่อไหม ว่ากินคนเดียวหมดนะคะ เพราะว่าการเป็นคนที่กินเก่งแต่ว่าไม่อ้วนนะคะ กินเก่งแต่ไม่อ้วน ไม่รู้มันเอาไปไว้ไหนหมดนะคะ ไม่ใช่สปาเกตตี้นะคะ แต่ม้วนเราสามารถม้วนเหมือนสปาเกตตี้ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่าเนาะ ถ่ายไปกินไปมันไม่ถนัดนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย